โดนครับ อยู่ครับโอ้โห โดนแล้ว โดนครับโดนครับ โดนแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกิจ ฟิชชิ่งเช่นเคยครับ วันนี้เราจะไปตีกระพงครับ ที่ปากน้ำระยองครับ เป็นหมายธรรมชาติครับคลองธรรมชาติครับ ลองดูครับ ว่าจะมีตัวไม่มีตัวครับ จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ ได้ตัวนึงก็ถือว่าไม่แห้วแล้วนะครับ วันนี้เอาเรือคายักไปลงครับวันนี้ พายเรือเล่นครับในคลอง โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ปากน้ำระยองนะครับ นี่ก็เวลา6 โมงครับ ถึงเช้าหน่อยเลย โอเคครับ let's go นี่ครับถึงแล้วครับคลอง หาแวะซื้ออะไรกินครับ โอ้ยวันนี้น้ำดีนะครับ ทะเลก็เงียบปลาเก๋าก็น่าตีครับ ได้หาด MPY ครับ แต่ไม่แน่ครับแต่ถ้าไม่มีตัวก็ไปเล่นปลาเก๋า หาด MPY ครับ <laughs> ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรือลงครับ
เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมแล้วครับเรือ นี่ครับคลอง ที่เราจะไปตีกัน ล่องมาเรื่อยครับข้างล่าง ข้างบน ตรงไหนที่เขาห่วงก็ห้ามอย่าไปตีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าเอา โอเคครับ พร้อมลุย
ไป let's go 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 now
โอ้น้ำแรงนะเนี่ย เราล่องขึ้นบน เดี๋ยวก็ลงล่าง ไม่ต้องพูดมากแล้วครับ ตกเลยครับ เดี๋ยวไปยางลงก่อนตอนเช้า ไม่กินก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยครับ ลองดู โอ้ย กัดเลยครับ หางขาดไปเลย ปาด ดูครับหางขาดไปเลยครับ ของผิวน้ำครับ popper ครับ popper โดนแล้ว โดนแล้วโดนครับ โดนแล้วครับอ๋อ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว Yes โอ้ ได้แล้วครับได้แล้ว กระพงครับกระพงธรรมชาติครับได้แล้วตัวแรก นึกว่าจะไม่โดนซะแล้วนึกว่าจะแห้วซะแล้วนี่ครับดูครับ ไซโลครับ ไซโลไซโลเอาเก็บที่เก็บก่อนแป๊บนึง นี่ครับ <laughs> ลักทุเลหน่อย นี่ครับ สายสวยครับสายสวย สายโลเลยครับ ครับตัวแรก โอ้รอไป10 โมงกว่าครับ กว่าจะหาเจอครับ ช่วงนี้น้ำขุ่นครับ ดูดิจะมีเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่รอดแถวแล้ว โอ้ ฝนตกครับ มืดตึบเลย ตรงนู้น ลงเม็ดแล้วด้วย เดี๋ยวร่มมา แต่ฝนตกตรงนี้ตั้งแต่ต้องได้ เป็นกลับบ้านแล้วครับ น้ำจืดลงเงี้ย น่าจะกินยากกับปลา ลงได้ไหมเนี่ย โดนครับ อยู่ครับโอ้โห Yes ตัวที่สองครับตัวที่สอง โอ้โหกว่าจะหาตัวได้เนาะแต่ละตัวยังไง มิดคอเลยครับ เฮ้ย มันจะเปิดกางเกงนะ ไปกลับบ้านเราดีกว่า เดี๋ยวน้ำใสเขาเจอกันใหม่ครับ วันนี้เรา ทอดแห้วครับ2 แต้มครับ2 แต้ม ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าไม่แห้วแล้ว <laughs> 2 แต้มก็โอเคแล้ว2 แต้ม2 แต้มวันนี้ yes โอเคครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับรอน้ำใสๆก่อน ให้น้ำใสขึ้นหน่อย นี่ขนาดน้ำขุ่นยังกินก็ถือว่าโอเคอยู่ น้ำใสน่าจะจัดกันนี่นะ ว่า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปก่อนครับ บ๊ายบาย